สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับ FC พ่อเอกแม่หน่อยครับ FC ไทบ้านหนองคูครับ มาเด้อพี่น้อง ส่งบัตรครับ มื้อนี้ส่งบัตรครับ เฮ็ดงานอีกคือเก่า ส่งบัตรให้ถึงมือพ่อแม่ FC ครับ มื้อนี้พิเศษแหน่จักหน่อยครับ มื้อนี้สิมีลายเซ็น ลูกสาวมาเซ็นไว้แต่มื้อวานแล้ว พิเศษครับ ล็อตนี้สิมีลายเซ็นเด้อพี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง FC ได้ที่สั่งมาครับ ก็ยังสามารถสั่งได้อยู่เด้อครับเด้อ สั่งเข้ามาได้ครับ บัตรหมอลำยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ สั่งมาได้ มีเซ็นไว้หลายอยู่ครับ มีน้องอุ๋งอิ๋งเซ็นเมื่อวาน พ่อแม่พี่น้องคนใดสนใจครับ ยังทักเข้าไปได้ที่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ อินบ็อกซ์ข้อความเข้าไปถามหลังบ้านได้เลยครับ พ่อเอกรอตอบอยู่ครับผม สั่งแล้วก็ ชื่อที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ รหัสไปรษณีย์ครับ ที่ชัดเจนครับ จะได้บ่ตกหล่นครับ เพราะว่าเฮามื้อนี้วันที่ 11 แล้วครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณอีกจักมื้อวะ 11 อีก 9 มื้อแล้ว อีก 9 วัน ฮอดวันที่ 20 ครับ อีก 20 วันก็สิได้ปิดการจำหน่ายครับ ก็สิมีไล่ตกหล่นครับ หลังจากนั้นไล่ตกหล่นว่าขาดตกตัวใดบ่ทันได้รับบัตรครับ ยังคือเก่าครับ สั่งหนึ่งใบได้สติกเกอร์เหมือนเดิม หนึ่งใบได้สติกเกอร์หนึ่งดวงครับ
ใบละ 120
ใช่
พี่น้องคันซื้อบัตรออนไลน์ พี่น้องกะจะมีรางวัล ลุ้นรางวัลเป็นรางวัลหางบัตรเด้อค่ะ รางวัลหนึ่งรางวัล รางวัลใหญ่เป็นเงิน 10,000 บาทเด้อค่ะ แต่ถ้าเฮาซื้อหน้างาน หน้างานสิบ่มีรางวัลให้เด้อจ้า ต้องซื้อผ่านทางออนไลน์เท่านั้นนะคะ กรณีของเงินรางวัลนะคะ เพิ่นให้ตั้งไว้สำหรับเงินรางวัลออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องมาลุ้นรางวัลแล้วก็มาเฮ็ดบุญนำกันเด้อค่ะ งานบุญผ้าป่าสามัคคีของวัดบ้านหนองคูนะคะ ซึ่งเพิ่นจะเฮ็ดบุญใหญ่นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมปีหน้านะคะ นั่นก็คือเป็นเดือนของ เป็นการเททองหล่อนะคะ ช่วงราวๆประมาณวันที่ 28 มีนาคม 69 นี่นะคะ ซึ่งทางพระอาจารย์พระ ปลัดบุญหนุน สิริคุตโตนะคะ เจ้าอาวาสวัดหนองคูนะคะ เพิ่นก็ได้กำหนดมื้อไว้นะคะ มื้อนี้ เดือนนี้ก็คือจะเป็นเดือนของการเตรียมความพร้อมนะคะ ของการร่วมบุญ ก็คือบุญผ้าป่า เพื่อที่จะเอาไปสมทบในการเตรียมงานนะคะ ในการเททองหล่อของปีหน้านะคะ กะพี่น้องสายบุญหลายๆ สายมาร่วมทำบุญนำกันนะคะ ก็สิมีโอนเข้าบัญชีน้องอุ๋งอิ๋งในการร่วมทำบุญ แล้วก็ซื้อบัตรนะคะ ซื้อบัตรหมอลำนะคะ งานคืนวันที่ 30 ธันวาคมค่ะ สั่งจองผ่านทางเพจของพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะคะ เอาจักบัตรกะสั่งจองเพิ่นได้เลยค่ะ ก็คือพร้อมจะส่งให้ตลอดนะคะ สำหรับผู้ที่สั่งมาแล้วยังบ่ได้รับหรือจั่งใดนะคะ อาจจะระยะเวลาอาจจะโดนบ่หรือจั่งใดกะเช็คชื่อมีความตกหล่นบ่กะแจ้งทางพ่อเอกเด้อค่ะ สิได้ลิสต์รายชื่อให้ แล้วก็สิได้ทำการจัดส่งให้ใหม่นะคะ สำหรับพี่น้องที่ชื่อตกหล่นนะคะ กรณีที่พี่น้องสั่งนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้นำแน่เด้อจ้าเด้อ มาเฮ็ดบุญนำกันค่ะ มื้อนี้กะอยู่บ้านน้องนะคะ เพื่อที่จะทำในการจัดส่งใบรายชื่อ จัดส่งไปรษณีย์ให้พี่น้องผู้ที่สั่งจองนะคะ อากาศข้างนอกกะบ่ค่อยหนาวเท่าใดเด้พี่น้อง อากาศบ่ค่อยหนาวเท่าใดเด้ค่ะ กะพอลมๆ น้อยๆ เย็นก็บ่ค่อยเย็นเท่าใด แต่ว่าช่วงปลายๆ เดือนนี้ก็บ่แน่คือกัน อาจจะอากาศดีก็ได้นะคะ ช่วงงานวันที่ 30 เนี่ย พี่น้อง FC ที่มาบ้านลูกสาวเด้อค่ะ บางท่านก็อยากมาสัมผัสบรรยากาศท้องทุ่งนา เพราะว่าเฮาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะ <laughs> เกี่ยวข้าวผ่านไปแล้ว บรรยากาศทุ่งนาเพิ่นก็สิแบบ พื้นที่ก็สิมีให้ได้กางเต็นท์นอนแน่นะคะ แต่ว่าบางโซนก็หลังบ้านแน่ก็สิเตรียมดินในการปลูกเด้ <laughs> เพิ่นมีธุรกิจเด้
โครงการอะไร ธุรกิจเกษตร
<laughs> เพิ่นมีโครงการธุรกิจเด้ค่ะ ปลูกพืชเกือบทุกชนิดละพี่น้อง แต่ว่าสิปลูกอีหยังแน่ก็จะมาลุ้นเอาเด้อจ้ะ
แล้วแต่คุณ แล้วแต่คุณแม่หน่อย ตอนนี้เพิ่นยังคิดบ่ทันออกว่าเพิ่นสิปลูกหยังแน่ หลักๆ แค่ข้าวโพด
แต่ว่าที่แน่ๆ คือเมื่อวานนี้ปั่นดินไปแล้วค่ะ ไถดิน กลบดิน ปั่นดินเรียบร้อย พร้อมลงเม็ดเด้นะคะ แต่ว่าสิปลูกอีหยังพี่น้องก็เตรียมอุดหนุนได้เลย
ก็ใกล้แล้ว แฮ่งใกล้มื้อเข้ามาแล้วครับ วางแผนกันดี ตอนนี้ก็สถานการณ์ตามแนวชายแดนก็ใกล้แล้วครับ ใกล้สิสงบแล้วล่ะ ก็ต้องรอฟังข่าว นี่ก็มื้อ
ก็ยังคาดการณ์บ่ทันได้ แต่ว่าก็ส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องแนวหน้าทุกๆ คนให้ตลอดปลอดภัยนะคะ เชื่อว่าพี่น้องเฮาเป็นกำลังแรงใจ แล้วก็เบิ่งติดตามสถานการณ์กันตลอดอยู่แล้วนะคะ แอดมินก็ติดตามสถานการณ์กันซุมื้อซุมื้อ แต่เวลาต่อเวลาเลยค่ะพี่น้อง เป็นห่วงหลาย
ห่วงหลาย ก็ใกล้มื้อใกล้ยามแล้ว เฮ้ย
อ้าว
เหลืออะไร เหลือแต่แพ็คอันนี้
แพ็คบัตรเลยค่ะ
แพ็คบัตรเลยค่ะ
สามารถสั่งจองได้เลยเด้อจ้า ผ่านทางเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งนะคะ ทักสั่งไปเอาจักบาทจักบาทก็จองเพิ่น แล้วก็โอน แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่นะคะ ให้ชัดเจน รหัสไปรษณีย์พี่น้องอย่าลืมใส่ให้นำแน่เด้อจ้า <laughs> อันลางเทื่อกะพี่น้องเพิ่นหลงใส่ไปรษณีย์ก็ได้ไปเสิร์ชหาให้เพิ่นเด้ค่ะ เพราะว่าเสิร์ชหาใส่นั่นได้อยู่จ้า แต่ว่าลางเทื่อก็ย้านบ่ถูกนะคะ ย้านผิดสถานที่เพิ่น เพราะว่าลางเทื่อก็ย้านไปรษณีย์แต่ละหม่องบ่ได้มีรหัสเดียวนะคะ บางเขตเขาก็มีเป็นคนละรหัสนะคะ ก็ต้องขออนุญาตแจ้งให้พี่น้องทราบนะคะ เผื่อบางเทื่อเพิ่นสั่งจองมาแล้วก็ใส่เลขที่อยู่บ้านให้ชัดเจน รหัสไปรษณีย์ให้ชัดเจนเด้อค่ะ มื้อนี้ก็ไปให้กำลังใจน้องสาวหล่าเด้อค่ะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อำเภอลำปลายมาศ
อำเภอลำปลายมาศนะคะ ก็ไปให้กำลังใจอีหล่าอยู่หน้าฮ้านนะคะ ก็ออนทัวร์ ออนทัวร์ยาวคือกันค่ะ ช่วงนี้ สัปดาห์หน้ากะประมาณอีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ อีกอาทิตย์หนึ่งกะ
ประมาณวันอังคารนะ อังคาร 23 24 ก็กลับมาบ้าน ได้กลับมาเล่นที่บ้านอีก 2 มื้อ
กลับมาเล่นอยู่บ้าน 2 มื้อก็ถ้าติดตามสถานการณ์เพิ่นนะคะ มื้อแรกก็สิเป็นอยู่ไสเนาะ อยู่ไพรบึงบ่
แม่น มื้อแรกปางกู่ มื้อที่สองไพรบึง ก็ต้องดูสถานการณ์
ปางกู่แล้วก็ไพรบึง
ปางกู่เดี๋ยวมาไพรบึง 2 มื้อ เดี๋ยวไปศรีสะเกษ
ศรีสะเกษเฮา แล้วก็อีกเทื่อนึงก็ศรีสะเกษเฮาอีกเทื่อนึงก็อยู่บ้าน
30
วันที่ 30 เลย 30 อยู่บ้าน วันที่ 31 นี่ก็ไปบุรีรัมย์คือเก่าเนาะ
บุรีรัมย์คือเก่า
ไปเขาน์ดาวน์อยู่บุรีรัมย์ เฮาก็มาเขาน์ดาวน์อยู่บ้านน้องคู่ก่อน อยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งก่อน วันที่ 30 ค่ะ
นี่ผู้นี้ FC นี่เพิ่นสั่งมาสามใบนะครับ สามใบ
สามใบ สามแบบ ต่อสามแบบนะคะ
สติกเกอร์ สติกเกอร์ก็จะได้สามใบ
บางท่านก็อยากได้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองจั่งซี้ สั่งมาใบหนึ่ง อยากได้แบบสองหรือแบบสามก็สั่งได้เลยค่ะ ก็พร้อมจัดให้เลยนะจ๊ะ สติกเกอร์บางส่วนกะ คันพ่อแม่ FC บางส่วนเพิ่นอยากได้แบบรูปใหม่แบบใหม่เด้อค่ะ กะบางเทื่อสติกเกอร์ก็สิมาแบบจำกัดแหน่นะคะ บางอันก็อาจจะบ่ได้ครบจั่งซี้นะจ๊ะ ก็สิได้แบบสลับกันเนาะค่ะ บางอันบางรูปที่พี่น้องอยากได้ก็สิบ่ค่อยมีให้เด้อค่ะ เพราะว่าบางเทื่อมันหมดเนาะจ้ะ ก็สิมีประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ขออภัยพี่น้องไว้หลายๆ เด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็มีการแบ่งจัดส่งนำ แล้วก็แบ่งเอาแจกหน้างานนำนะคะ พี่น้องอยู่ใกล้ๆ อุดหนุนหน้างานก็ได้ เพราะว่าเพิ่นก็มีบัตรหมอลำนะคะ มีบัตรหมอลำอยู่หน้างานด้วยเหมือนกันนะคะ มีลายเซ็นพร้อมนะคะ มื้อวานนี้ก็อาศัย <laughs> น้องอยู่บ้านพอดี ให้โอกาส ได้โอกาสนะคะ ให้น้องได้มานั่งเซ็นลายเซ็นให้นะคะ เป็นอีกความน่ารักหนึ่งนะคะ ที่ใส่ใจแฟนคลับ FC พี่น้องที่ร่วมบุญนำอีหล่าเด้อค่ะ ส่งกำลังแรงใจให้ มื้อนี้อยู่อำเภอลำปลายมาศเนาะ
แม่น อำเภอลำปลายมาศ
จังหวัดบุรีรัมย์บ่ จังหวัดบุรีรัมย์ ลำปลายมาศ บุรีรัมย์
อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ แม่น
จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องในหลาย ๆ พื้นที่นะคะ จากสถานการณ์ความบ่สงบ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ ก็มีหลาย ๆ ทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ รวมไปถึงพี่น้องที่อพยพนะคะ มาในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ ส่งกำลังใจให้พี่น้องสู้ๆ เด้อ เป็นกำลังใจในส่วนของแนวหน้านำนะคะ ให้ตลอดปลอดภัย
นะ เอาละครับ วันนี้ก็สรุป พ้อใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจังใดก็จะมีอัปเดต
แม่น
มาให้ใหม่อีกเรื่อยๆ ครับ จังใดก็ฝากช่องสบายสบาย Channel ครับ เป็นช่องน้อยๆ ครับ ช่องทีมหลังบ้านครับ
แต่คนบ่น้อยเด้อค่ะ
น้อยอยู่ค่ะ
คนก็เกือบ 100 โลอยู่เด้อค่ะ
100 โล คนเกือบ 100 โล ก็จังใดก็ฝากเป็นแรงใจครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆ สถานการณ์ครับ ว่ามีหยังความคืบหน้าครับ จากทีมหลังบ้านครับ
ค่ะ
ก็พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ